นี่ครับอึ่งไข่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ มื้อนี้สิพามากินอั่นข้าวกับตำบักหุ่งกับอึ่งย่างพี่น้อง นี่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 อึ่งย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นปะคะ
วันนี้สละ
กับต้มบักหอยล่ะพี่น้องนี่ ต้มบักหอยตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องมากินนำกันเลยค่ะมา อืมเอาเสียบ หอยก็เสียบไปใครหรอก
คักคักพี่น้องคัก
อืมใช่โย่ค่ะพี่น้อง อึ่งย่าง อืม บักหอยพี่น้องบักหอย อืมจับ
อืมอึ่งไข่
กินได้ไหม อืมกิน อืมพี่น้อง ข้อยกินแต่ไข่อึ่งแล้วข้อยก็ได้ มาเด้อค่ะ ข้าวเที่ยง ที่แรกว่าสิไปออกไปกินที่ทุ่งนาพี่น้องมันแดดบ่เป็นตาไป ฝนก็สักหัวก็เซาตก หอยเพื่อกินไหมบ่เนี่ย
อืม
เอากินลูกเดี๋ยวกิน
ไอ้ขอไปซื้อขนมได้ปะ
เออ บอกว่าพ่อมาจ่าย
ไปเอาไป
บอกว่าเดี๋ยวพ่อมาจ่าย
ไปไปกับ
อือหือเมนูหากินยากเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่กินอึ่งขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะ บางคนก็สิขี้เดียดเนาะค่ะ กินลงเลยจั่งใดว่าซั้นอืมมักบ่คือกันเนาะค่ะอันนี้เป็นอาหารป่า อาหารตามฤดูกาลค่ะ อึ่งเนี่ย ออกยามใดก็กินยามนั้นล่ะบางเทื่อก็ว่าแต่ฝนตกมันก็ออกมาแล้วล่ะค่ะอึ่งมันบ่ได้ออกมาตามอันปานใดดอกคันว่าแต่ฝนย้อยลงมาเนี่ยออกโลด แต่ว่าอาจสิบ่มีอึ่งไข่ เป็นอึ่งย่าง
นี่ครับ อึ่งไข่
อันนี้คือช่องไอ้พานรักเด้อค่ะพี่น้องพานรักอีสานบ้านบัวค่ะ ติดตามช่องเพิ่นเลยค่ะ ช่องหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง คลิปไต่อึ่งช่องเพิ่นเลยค่ะ คลิปไต่อึ่งเด้อ เพิ่นไปไต่อึ่งมาได้แปดกิโลพี่น้อง
ช่องน้อยๆหรอกพี่น้อง <coughs> ให้ ให้ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องแน่ก็ดีเด้อครับเด้อ เข้าไปเบิ่งมันสิว่ามันบ่น้อยแล้วพันรักมันไว้ <laughs> ครับผม นี่ครับอึ่งอึ่ง
อัน เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งอยู่หน้าคลิปนะคะ ว่าอึ่งที่เพิ่นไปได้มานั่นหลายปานใดค่ะแปดกิโลค่ะ สั่งให้เบิ่งเห็นๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากินนำกันค่ะ กินจนอิ่มหมดแล้วจั่งออก อืม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้แม่นให้ข้อยจับอึ่งมาย่างข้อยก็บ่กล้าดอกพี่ผู้เฮ็ดพี่ผู้ บ่กล้าเฮ็ดดอกพี่น้องย้าน ย้านอึ่ง อืม เจ้ามักใส่หยังแหน่คือแซ่บล่ะ ผงรสดีใส่บ่
บ่ได้ใส่หยังใส่แต่เกียร์
อีหลีน่ะ
อืม
คือแซ่บล่ะ นัว ผงชูรสบ่ใส่ติ
บ่แล้ว
อืมแซ่บบ่
ใส่แต่เกียร์อย่างเดียว
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แมันได้แปดนาทีแล้ว อืมแล้วละ มาพี่น้องบ่เนี่ย เลยอยากกินก็มามากินในช่องอร่อยลั่นทุ่งเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องผู้ใดอยากไปไต่อึ่งไปช่องพานรักผู้ใดอยากกินอึ่งมาช่องอร่อยลั่นทุ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เอา สวัสดีเพิ่นแหม
สวัสดีครับ
โอ้